เสน่ห์และออร่าช่วงนี้ของคุณนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง สิ่งที่ดีรับไปสิ่งที่ไม่ดีปล่อยผ่านมันไม่อาจตรงกับทุกคนได้เอาพลังงานช่วงนี้ละกันเนาะ ขอดู3ใบนะคะ ใบที่1ได้9เหรียญว้าวมีความเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ให้เกียรติแล้วก็เคารพตัวเองมากๆช่วงนี้นะใครที่เข้ามาชมคลิปวันนี้อาจจะมีสมาธิกำลังทำงานที่รักอยู่กำลังดูแลสุขภาพอยู่กำลังอยู่ในโลกส่วนตัวที่แบบ ไม่ย้อนแย้งในตัวเองมั่นใจในตัวเอง ภาคภูมิใจในตัวเองหรือบางคนทำงานทำกิจการส่วนตัวอยู่คุณรู้สึกเลยว่าสิ่งที่คุณทำมันมีคุณค่าคุณมีความสุขแล้วคุณเคารพพื้นที่ส่วนตัวมากๆนะคะไม่วุ่นวายกับใคร แม่หมอเห็นสภาวะแวดล้อมรอบข้างดีมากถ้าใครที่แบบทำมาหากินเป็นอาชีพอิสระหรือว่าฟรีแลนซ์หรือเป็นคนที่ มีความคิดเป็นตัวของตัวเองอะรู้สึกการเงินคุณจะดีขึ้นด้วยนะคะนอกจากการเงินดีขึ้นไม่ว่าคุณจะมีความรักหรือเป็นโสดคุณมีความสุขคุณไม่เหงา คุณไม่โดดเดี่ยวคุณรู้สึกว่าคุณเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดให้กับตัวเองไม่ว่าใครจะคิดอย่างไรคุณรู้สึกว่ามีความมั่นใจ ชอบตัวเองในเวอร์ชันนี้ รู้สึกดีกับตัวเองในเวอร์ชันนี้แล้วรู้สึกว่าทุกอย่างที่ทำลงไปคุณเลือกในสิ่งที่ดีให้กับชีวิตไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน เสพสื่อต่างๆนะคะหรือความรู้ต่างๆหรือผู้คนต่างๆคุณเลือกคัดสรรมากๆแม่หมอรู้สึกว่าคนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้คุณคัดสรรทุกอย่างที่จะอยู่ในชีวิตคุณมากๆเพราะคุณรู้สึกว่าเวลาคุณมีค่าคุณมีคุณค่าคุณเลยเลือกสิ่งที่มีคุณค่าเพราะฉะนั้น9เหรียญเป็นไพ่ดึงที่แม่หมอชอบมากๆเป็นไพ่ที่มีความรู้สึกว่าคุณ เป็นเวอร์ชั่นที่ดีของตัวเองแล้วก็ไม่พยายามที่จะไปบูลลี่หรือพยายามเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครพยายามที่จะสรรสร้างความสุขเงินทองความมั่นคงจัดการอารมณ์ความรู้สึกตัวเองได้ดีมากๆเพราะฉะนั้นเสน่ห์ช่วงนี้มันจะไม่ใช่เสน่ห์ที่คนอื่นเห็นคุณแต่มันเป็นความเป็นธรรมชาติของคุณเป็น signature ของคุณเป็นความ real ของคุณจริงๆที่คุณรู้สึกชอบและรักตัวเองรักงานที่ทำรักชีวิตที่เป็นอยู่นะคะแล้วก็จัดสรรทุกอย่างในชีวิตให้มันแบบเรียบง่ายที่สุดมีความสุขที่สุดแล้วก็ไม่กลัวที่จะแตกต่างจากผู้คน เพราะฉะนั้นแม่หมอจะไม่เปิดเพิ่มถ้าคุณเป็นพลังงานนี้นะคะเราจะขอ คำแก้ลายจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณหนึ่งใบ ขอแค่ใบเดียวเพราะว่ามันชัดมากนะคะ คำว่าเสน่ห์ในตัวคุณเป็นคำนิยามว่า เคารพรักให้เกียรตินะคะและ อินดี้เป็นอิสระในตัวเอง ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลพลังงานดีๆ Higher Self ของคุณหรือพลังงานต่างๆนะคะมีอะไรจะบอกกับคนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้หรือเปล่า ว้าว อะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำอยู่ทุกวันนี้อะค่ะ แล้วคุณทำสะสมมันไปเรื่อยๆ สิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณรอคอยกำลังจะเข้ามา โดยเฉพาะเรื่องของความสุข โดยเฉพาะเรื่องของความรัก โดยเฉพาะเรื่องของผลลัพธ์ดีๆในชีวิต แม่หมอเห็นหมายเลข7หมายเลข7เป็นพลังงานจักรวาล พลังงานจิตวิญญาณนะคะ Sweet results always นะคะแปลว่าใครบางคนที่โสดมานานๆ หรือมีอิสรภาพในตัวเองอะค่ะ แล้วรู้สึกมีความสุข คุณเจอความสุขที่แท้จริงในตัวเอง แล้วผึ้งเนี่ย สปิริตของผึ้งเนี่ย มันหมายความว่าคุณไม่ได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก คุณแค่ทำหน้าที่ของคุณ แม่หมอลองพูดแบบนี้ว่ามันมีสารบางสารส่งมาว่าใครบางคนที่เชื่อเรื่องคู่ soulmate twin flame หรือใครที่เชื่อว่าคุณมี soul connection อะคุณไม่ต้องทำอะไรมากเลยอะคุณแบบเป็นตัวของคุณเอง คุณมีความสุขกับงานของคุณ คุณมีความสุขกับชีวิตของคุณ แล้วสิ่งใดที่คุณทำสม่ำเสมอทุกวันนั่นแหละ มันคือตัวดึงดูดค่ะ มันคือพลังงานที่จะสานฝันคุณให้ยิ่งใหญ่ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณคู่ควร และแม่หมอคิดว่าสิ่งที่คุณคู่ควรมันเป็นความรัก มันเป็นความสุข คุณทำในสิ่งที่ไม่ใหญ่มาก แต่ว่าผลลัพธ์มันยิ่งใหญ่มากๆ เหมือนผึ้งอะที่ออกไปแบบมีหลายหน้าที่ใช่ไหม คุณอาจจะมีหน้าที่ไปหาอาหาร ไปหาน้ำหวาน คุณอาจจะไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณทำมันยิ่งใหญ่แค่ไหน แต่พอมันหลอมรวมกันนับวันอะมันจะยิ่งแบบใหญ่โต มันจะยิ่งมีผลลัพธ์ที่ดี มันจะยิ่งหล่อเลี้ยงผู้คนได้ โดยเฉพาะเรื่องของการเงิน โดยเฉพาะเรื่องของการไม่เบียดเบียนใคร อย่างที่สอง นอกจากผึ้งจะออกไปหาอาหาร เอาออกไปหาน้ำผึ้ง คุณยังสามารถที่ผสมเกสรด้วย นั่นหมายความว่าคุณกำลังขยายความเติบโต ขยายวิธีคิด ขยาย mindset ไป ในนัยยะของความรักเนี่ย ใครที่รู้สึกว่ามีความสุขกับตัวเองอะค่ะ แต่ไม่ได้เกลียดความรักนะ แล้วคุณก็รู้ว่าโลกใบนี้ขับเคลื่อนด้วยความรัก แม่หมอมีความรู้สึกว่า คุณจะได้รับสิ่งนั้นอะคุณกับ soul connection ของคุณอาจจะมีความอิสระภาพกันทั้งคู่ มีเป้าหมายในชีวิตที่ต่างคนต่างทำภารกิจหน้าที่ แต่มันยิ่งทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีเท่าไหร่ พลังงานของทั้งคู่ยิ่งเชื่อมโยงกัน แล้วคุณรับรู้ได้เลยว่าคุณเบาสบายสำหรับวันนี้คนที่เชื่อเรื่องนี้ คุณอยู่ในเส้นทางที่ใช่ค่ะ คุณมีเสน่ห์ในเรื่องของพลังงานที่มั่นคงแตกต่าง คุณเป็นตัวของคุณเอง คุณเป็นเวอร์ชั่นที่ดีของตัวเอง สิ่งที่หมอจะพูดก็คือว่าอะไรที่หวังอะไรที่รอคอย แล้วคุณรอคอยหรือหวังด้วยความสุข โดยโฟกัสปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีที่สุด มีเกณฑ์สมหวังสูงมาก แต่คุณไม่ต้องทำอะไรยิ่งใหญ่มากค่ะ เป็นตัวของตัวเองแบบนี้ต่อไปนั่นแหละ สิ่งนี้แหละ ที่คุณไม่ต้องไปโหยหา ไม่ต้องวิ่งไล่ล่า เดี๋ยวมาเอง